สบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังเราฟังไทยและทางต่างประเทศเมื่อนี้สาวซุก,กาได้มาเป็นผู้สวยเบาอายนาะพี่น้องกับน้องน้อยคือเมื่อวานนี้ไอ้คักเพิ่นแวะมาพูดีเฮากาได้จ้างเพิ่นมาสวยเบาอ้ายในการพุดเสาผังเสาคือเฮามีการตเติมอกมาสงเสาไม้ก็เป็นไม้ที่ไอ้เกี้ยงเพิ่นตัดมาขายให้เฮา ได้ลายเดือนแล้วพี่น้องเย้ยเป็นไม้จิกเนาะและ้วพอดีเมื่อวานนี้ไอ้ข้าคเินมาเอาเสาขึ้นสองเสาแล้วก็เทไว้ให้เพินแหงมือต่อมาพเพินผัดข้าไปฮับจ๊อบทางแกงแฮทพเพินา่าปิดงานฮับจ๊อบทางแกงแฮดแล้วจาชิมาซออีกเนาะพเพินไปโบกปูนนะพี่น้องส่งผาเมื่อนี้น่าสิแล้วเพินว่เมื่ออื่นจากชิมาแต่ว่าเฮาผัด เน่มันซ้าเวลาก็เลยสิให้หมอไอ้ลงเฮดเบิ่งว่าสิได้ปันใดมือนี่บมออ้ก็ได้เอาสิ้นยวขึ้นแล้ว3ามอันเนาะเอาขึ้นผู้เดียวเลยแล้วก็จอดเลยบาน,นี้เหาก็จะเอาข้าวขึ้นพี่น้องอยู่นี่เซาซุกกะสิมางัดเล็กตะปูออกพี่น้องอันนี้น่ะเป็นเล็กตะปูน้ำไม้เก่าอโชคดีเหาเามีเล็กแะแรงก็เลยแบบ สิงัดได้อง่ายเนี่ยตัวใดที่มันพู่ขึ้นมาเขาก็มันเอ้ยาอาไอพื่นกำลังอันนะั้นเอาปัานลมออกเนาะเอาปัานลมลงก่อนหน้าสีแบบปุ๊กจอดกันเลยนะพี่น้องไม้อันนี้ก็เจียวขึ้นจะคิดถึงบ่ถึงคือว่าบ่าถึงปันไหน ป้าพี่น้องอันนี้เล็กอย่างเล็กซิปบ่ใหญ่ขนาดใส่ถุงไว้ก่อนอต้อตไงซ้าเล็กใหญ่ระดับนี้พูนเอ้ตอกสั่งกระสีสมัยก่อน อันนี้เป็นไม้เคลื่อนขั้วทั้งหลังเนาะขันเอาค้อนตีเฮ็ดพามันแพ้ค้อนตีเลยพี่น้องเอาหวมันแสแรงงัดนี่สะแรงพ่นแข็งแรงแสแรงยังบจยขึ้นละ คือแน่นไ่ตันนีน้จับแน่นเลยสบายดีพี่น้องเบาไอาก้กำลังเอาวันไม่เชื้อลาลงเนาะมุงต่อเติมอเพม่อนเนาะคือพอได้ขังแดดขังฝนนะพี่น้องเพราะว่าตอนแรงมาแดดมันส่องมาแล้วทั้งหน้าหัวเป็นทรงแง่งแงนแบบนี้เนาะแดดเข้ามาโอ้หลายแดดเข้ามานะ่ะ มันนี้ตอออกมาเพราะว่าเขาได้ไม้กับสังกะสีมาอพอดีเขาก็กเลยต่อเลยเนาะ,ะมาซอยบอยจัะอันนี้นี่คือเอาออกเลยแล้วเขาต่อสังกะสีจุกันเลยบยอยต่อจุกันเลยพี่น้องมันจึงบ่งมีแบบผลพระผลอย่างหัดเวลาผลตกเนาะพอดีได้ไม้เคือนขั้วมากกับ บมได้ตัดได้พี่น้องมีแต่สิปุกแบบป,ปุกแบบว่า,าพูดีสุดไม้นี่เลยแหละเาสากันดี่เปววกปกิวกินวะเนาะพี่น้องตอนเอาไว้น่นก็บปวกก็มาตอมมาอันนั้นละกาบเพิ่นกระดอกออกมาเฮาจนเอากาบเพิ่นไปดังไฟพอแหง ก็บโบได้ค่อยงามดอกแต่กพอพชอไซได้อยู่คนกับื่ออยู่เป็นใดตัวน้ำมันยากบ่ะตอนแรกมาแล้วนั่งบ่ได้ฮอนแดดแดดซ่องมุงออกมาแล้วก็ชีเย็นเลยบัดนี้ทำบริสุทธิ์นั่งกินขา้าวกินน้ำเลยมันแดด หน่วนแล้วพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสิบประฮักไวก็ตแต่ยันฮักขนาดมันอ่อนนักเติบพี่น้องแผ่นไม้เชือราเนี่ยอ้าวนอกก็อตตกไย ดับมันทำบุยังได้กันป่ะในห้ดดเเเ้เอาไม้เต่งขึ้นบ่เอาไม้เต่งขึ้นบ่ทมันเพียงกันอู้สาวนี่ค่ะม,มีแบบอันกิ่งไม้พ่นแตกออกมาหะนะพี่น้องแล้วก็เจ้าตัดออกยังเป็นโตเป็นตุ่มอยู่มาแล้วถ้าเฮากเากเซาะเฮากะเซาะน้ำหลังกันได้เนะาะถามไม่ว่าก่อนว่าพ่นสิเสาะอยู่บ่เสาะเป็นพนเกี้ยงนี่เดแห้งแล้วพี่น้อง เทปูนไว้ปูนก็เมื่อเอาปูนที่กเจ้าวันเฮ็ดเหลือนะพี่น้องอยู่บ้านเอามีเมอคอนะกะเจ้าเฮ็ดเหลือมาจอกมาแจกแต่คอเพิ่นมาเทพอดีได้2งหลุมนี้เล็กตะปูที่เอาไงออกจากไม้หลายเติบพี่น้องเอาแกะเล็กตะปูออกแล้วนะพี่น้องเอากระเจียมาสั้นขึ้นให้เบาอ้าย โตไม้สามอันนอะบบาอายงอขึ้นคนเดียวเลยเลยมาได้ซอยเพื่อนเพื่อนงอได้เพื่อนวะเนี่ยตัวนี้เนาะสันเอาอะไรตัวสันไหนบวดตัวโอย ที่แรงเขาก็ถามมาอ้อยว่าแข็งแรงบ่บริษัยเสาอมาอ้อย่าแข็งแรงอยู่นะพี่น้องยึดเสาเทิงอายึดอันคานเล็กเทิงฮั้นเอาเล็กเสื่อมโตใส่ไม่หวก็เข้าในบ้านพี่น้องเข้าในบ้านไปเบิ่อส้างมาเพ็ดบ้านเอ้ยมี

ใช <ubers> ้เสาผู้ประจำเสาหน่อยนี่ยบัถึงจำเสาผู้เสาใหญ่นะเสาใหน่อยวิบบัวไอวะไม้ยังบัพ่อพี่น้องเอาตัวนี้กับตัวนี้ไปใส่อีกพอดีเบิดไม้เทอนครัวเออยังอยู่พันธุ์ีกเนาะ ลงแบบนี้ก่อนได้พี่น้องจึงงัดได้ให้หัวพันโผลขึ้นมาแบบนี้ปวกจนกินหน่อยหนึ่งเดีวได้พี่น้องไม้เฮาบ้าเบ้างนี่ปวกค่ะ ไต่อยู่เนี่ยเขียวน้ำนำมาค่เพื่อนนี่น้ำมันน้ำมันลดดำๆลีนลดอันนี้ก็เป็นเล็กก็อันแผ่นกระเบื้องเนาะพี่น้องมาติดมาน้ำไม้เพิ่นเอาผ้ากันง,งัดออก น้อยใช่อันคนตีงัดจะได้พี่น้องรวดก็ะเพดานน่ะนี่ฮะเอาไว้ไปมัดท่านมัดนี่ก็ยังได้อยู่พี่น้องเลยยังไม่ใหม่อยู่รวดยังไ่ได้ออกเมี่ยง เล่งโอ้ขึ้นไปแท็กแล้วพี่น้องใกล้ถึงกันยุ่แต่ว่าใชให้จุในบุญบัจุเนาะประมาณนี้อ่าเมื่อวานนี้บาอไอ้ก็ไอ้คักเพิ่นกบผังเสาพิษธาดเนี่ยเนาะพี่น้องบัดเพอเอาไม้ขึ้นแล้วจึงฮู้ว่าเสามันต่ําบดนี้ก็เลยได้เอาไม้หองส้นนี้แล้วก็ส้นนั้นเนาะเอาไม้หอง ยังห้มันเพียงกันกับสังกะสีนี่เลยนะพี่น้องเวลาเฮามุงเนาะเพียงกันเลยมุงต่อไปเลยมันจึงบ่อนั้นฝนตกมันจึงบอหัวโบพระมันจึงโบลงมาตอนนี้ตะเวนเที่ยงพาเลยพี่น้อง12โมงครึ่งทำไมมันแดดแห้งกับพักก้อนอายเลยยันเป็นวินบึงตะเวนมือนนิป้อ แหงขนาดไม่กับบุธงกันอาจจะได้โตบ้าโตเนาะได้โต,ตออล,งลงก้อนแดดฮอนหลายไต่ไปลงทั้งคุณล่ะตอนนี้12บสอโมงครึ่งเลยแดดแหงขนาดเลย เหลียวขึ้นไปเบิ่งตะเวนบได้เลยพี่น้องเลยยันเป็นวินหนามืดสำหรับแรงมือนี่เนาะพี่น้องเบาไอ้เพืนก็นได้เอาไหมข้าวกับไม้ชินย่ว่าผนวางไว้แล้วเนาะ กะเฮ็ดได้ประมาณแบบนี้มือนี้เอาไว้รอไอ้คักมามืออื่นเนาะเฮาจึงเขียนได้มุ่งพี่น้องมันจะมีการย่อแผ่นอะลูซิงขึ้นแผ่นอะลูซิงก่ะค่อนข้าง,ง,งนักเนาะหรือบอยขึ้นกาดไว้ประมาณนี้คือไม้นี่ได้โตกันเด้อพี่น้องต่ตมาระหว่งงางกลางกลางเนาะเพราะว่ามันสั้นโตกันออกไปก็เลยเาีเนาะ กตได้เอาไม้ค้ำขึ้นแบบให้เพิ่นเพียงตัวนั้นเนาะพี่น้องเนี่ยมือเว้นนี้ค้ำสองต้นมือนี้ค้ำสามแบบต่อขึ้นนะพี่น้องต่อขึ้นแต่ประมาณนี้เวลายามแรงพี่น้องแดดส่องเข้ามาแบบนี้เลยแดดเบิดแถวนี้คือหนัง <c oughs> บได้แดดส่อง ต้องรอให้แดดอ่อนประมาณห้าโมงไปเนาะจึงจะมาหนั่งได้แดดมันบกฮอนแหง้งเาว่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามคืออยู่บดได้ฮอน,อนแดดส่องเข้ามาถ้าว่าห้าุมงอันนี้แล้วเนาะเฮาก็จะได้เมียนเครื่องทางด้านในให้เป็นสะอาดเป็นก็นี่เนาะพี่น้องบยจังบรมยุมายะเนาะอันนี้ก็ถือว่าห้องๆแน่ทางหลังบ้านนี้มันท่มแล้วกะ สบายแล้วพี่น้องนั่งยามเว้นยามเที่ยงก,กินขา้าวกินน้ำก็ได้บาดนี้เนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวซุดกด้วยการบุคคลมโฆษณาเด้อสบายดีบ๊ายบาย